สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับในช่วงสุดท้ายเราจะมาถามท่านทูตอินเดียประจำกรุงเทพนะครับเกี่ยวกับ มุมมองของประเทศอินเดียที่มีต่อโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายที่อยู่ในประเทศพม่าพม่าก็อยู่ระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศไทยนะครับ So Excellency, what is India position or expectation on the Dawei Deep Sea Port project in Myanmar?
Well, India is very much committed and very happy that there is a development of Dawei Port. Many studies have been done, and there is a very important aspect of Dawei that it can connect Chennai port in a straight line, and that can cut down the time of transportation, which you can take otherwise from Thailand, from other countries around.
Yes.
And development of Dawei will definitely aid the industries of the region, not just Thailand and India and Myanmar, but also other countries who are there in the region. And we are of course very happy that now it's shaping up to be a multiple country project. So that means that funding would be easier to accumulate and that Myanmar would get emboldened to carry out the project in a shorter time frame in the future. India is always ready. We've always said that we're ready to participate in the development of Dawei.
นะ ท่านทูตก็บอกว่าอินเดียประเทศอินเดียรัฐบาลอินเดียก็ดีใจนะครับที่โครงการนี้ดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้า หลังจากที่หลายๆประเทศเนี่ยอย่างนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมาครั้งนี้ก็คาดว่าจะมาพูดคุยบทบาทการลงทุนของประเทศญี่ปุ่นและ บริษัทญี่ปุ่นในโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายนะครับซึ่ง ท่านทูตก็บอกว่าจะสามารถเชื่อมโยงกับท่าเรือเชนไนนะครับหรือว่าในอดีตเรียกว่ามาดัสนะเป็นท่าเรือใหญ่ของอินเดีย
ครับ ครับ
อยู่ไม่ห่างกันมากใน
แล่นมาเป็นเส้นตรงเลย
มหาสมุทรอินเดียก็จะหลังจากนั้นก็จะเชื่อมกับท่าเรือแหลมฉบังของไทย
ครับ ครับ
ทำให้เส้นทางขนส่งสินค้าทางเรือสั้นลง
ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับใช้เวลาน้อยลงไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมะละกาอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ทำให้สินค้าสามารถที่จะไหลตั้งแต่จากทางด้านประเทศอื่นในอาเซียนฝั่งทะเลจีนใต้นะครับเข้าผ่านทางเส้นทางนี้ออกไปทางยุโรปอะไรก็จะประหยัดเวลาในการขนส่งนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่ในเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ ครับอยากถามคุณสาธิตนะครับ เป็นห่วงไหมครับก็คือเพราะว่าทางพม่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ยพยายามที่จะดึงเอาญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็จะมีช่องว่างให้สำหรับอินเดียหรือเปล่าเพราะว่าขณะนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนอยู่แล้วเพราะว่าก็ทำข้อตกลงกับอิตาเลียนไทยใช่ไหมครับซึ่งเป็นเอกชนแล้วก็ทางรัฐบาลไทยก็จำเป็นที่ต้องมีส่วนร่วมด้วยเพราะว่ามันเป็นโครงการขนาดใหญ่ต้อง
ครับ ครับ
infrastructure ต้องลงทุนแล้วก็เขาพยายามดึงญี่ปุ่นเข้ามาแล้วจะมีช่องว่างเหลือให้กับอินเดียหรือเปล่า
คือมันอย่างงี้ฮะ
โครงการนี้ฮะ
ผมเห็นว่าบทบาทเนี่ย น่าจะเป็นของภาครัฐซะมากกว่า
ครับ
นะครับ และรัฐบาลอินเดียเนี่ยก็จะสนับสนุนโครงการนี้ ส่วนในด้านภาคเอกชนนี่นะครับ ผมเชื่อว่าภาคเอกชนคงจะสนใจในการร่วมกันลงทุน ในพวกศูนย์อุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ เป็นพวก industrial estates นะฮะถ้าเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนจากประเทศอินเดียนี่นะครับ มีเป็นพวก industrial zone นะฮะแบ่งเป็นโซนแล้วก็
ครับ
ให้เป็นประเทศประเทศไปเนี่ยผมเชื่อว่าทางอินเดียเนี่ยก็คงพร้อมที่จะมาลงทุน เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับอินเดียให้ความสำคัญกับกลุ่มอาเซียนมาก
ครับ
นะครับ แล้วผมยังมองว่าการที่เปิดท่าเรือตรงนี้นี่นะครับ จะทำให้การส่งสินค้าจากประเทศกลุ่มอาเซียนนี่นะครับ นอกจากสิงคโปร์กับมาเลนี่นะครับ สำหรับประเทศไทยเวียดนามต่างๆนี่นะครับ จะง่ายขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี่นะครับ การที่ส่งสินค้าจากประเทศไทยไปประเทศอินเดียนี่ครับมันมีการ transshipment ที่สิงคโปร์
ต้องไปอ้อมช่องแคบมาลากาโอ้โห
อ้อมสิงคโปร์นะครับ ใช้เวลาตั้ง2อาทิตย์
ครับ
บางทีถึง 3 อาทิตย์นะครับ เนื่องจากว่า
ค่าใช้จ่ายก็แพงอีกเป็นเท่า
ค่าใช้จ่ายสูงสูงมากครับ เรือนี่นะครับขนสินค้าจากประเทศไทยนี่นะครับ จะต้องไปที่สิงคโปร์แล้วต้องไปรอที่นั่น
ครับ ครับ
รอที่นั่น เพราะว่าสิงคโปร์นี่มีบทบาทก็คือว่าเป็นประเทศยี่ปั๊ว
ครับ
ก็เอาจะต้อง consolidate เอาสินค้าจากหลาย ๆประเทศเนี่ยมารวมกันเพื่อจะส่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ
รวมๆกัน
ในขากลับก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหากเราสามารถจะเปิดทวายได้นี่นะครับไอการค้าโดยเฉพาะการส่งออกเนี่ยหรือการนำสินค้าจากประเทศอินเดียนี่นะครับจะง่ายขึ้นและจะถูกกว่า
ครับ ง่ายขึ้น เร็ว เร็วขึ้น
จะเร็วขึ้นนะครับ
ถูกด้วย
จากเชนายเนี่ยมาที่ทวายใช้เวลาไม่เกิน 2 วัน
ครับ
แล้วจากนั้นนี่นะครับขนจากเนี่ยเข้ามา จากทวายนี่เข้ามาผ่านกาญจนบุรีก็อีกประมาณสักไม่เกิน
ครับ
48 ชั่วโมงใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะทำให้เวลานี่มันสั้นขึ้นและการค้ามันจะเร็วขึ้น
ครับ
ผลไม้
ครับ
สินค้าเกษตร
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีปัญหามันเพราะว่าถ้าจะส่งเนี่ยมันก็ต้องส่งทางเครื่องบิน
ใช้เวลา ครับ
มันก็จะทำให้โอกาสนี่นะครับสำหรับผลไม้
ครับ อืม
ดอกไม้นะครับและอีกสินค้าอีกหลายชนิดนะครับ
ครับคุณสาธิตเดี๋ยวต้องถามท่านทูตเกี่ยวเรื่องประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ย
ครับ
หลังสุดก็มีข่าวว่าเวียดนามเขาก็เรียกร้องนะครับให้อินเดียมีบทบาทมากขึ้นเพื่อ
ครับ
balance เขามาต่อกรกับประเทศจีนนะครับซึ่งทะเลาะกันอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องถาม Excellency in the South China Sea security issue in ASEAN Vietnam, for example, has asked India to play a bigger role in countering China, the Chinese increased influence in ASEAN and this part of the world. What is the India position?
Well, our position is very clear. I think we've expressed it on many occasions. First aspect is that there should be freedom of navigation for all maritime countries. If it's a question of the high seas, then of course we have to go by the international treaties and agreements and all the instruments which govern that, such as the law of the sea. And in this particular case, I think the issue needs to be resolved diplomatically, peacefully, with negotiations. And I'm very glad that Thailand is now the coordinator for ASEAN, and there would be a mutually acceptable solution which will be found soon.
ท่านทูตก็บอกว่าอยากให้เจรจากันพูดคุยกันสันติวิธีนะครับโดยผ่านช่องทางการทูตแทนที่จะไป ใช้กำลังทางทหารนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องนี้นี่ก็น่าจะตกลงกันในระดับ bilateral เช่น เวียดนามกับจีนเขามีเรื่องของอธิปไตยเหนือหมู่เกาะก็น่าจะไปเจรจากันนะครับส่วนอินเดียก็ขอให้ ใช้กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับการเดินเรือครับ
ครับ Mr. Ambassador, on Thursday, the Japanese Prime Minister, Mr. Shinzo Abe, will be traveling to Thailand, as part of his three-country ASEAN trip, covering also Vietnam and also Indonesia. And earlier, his foreign minister also paid visit to countries such as Singapore, Brunei, Australia, the Philippines, and the Deputy Prime Minister, Finance Minister also visited Myanmar. We are seeing a very aggressive diplomatic front on the part of Japan, which is now facing some tensions or uneasy relationship with China. Are you concerned about an arms race in this region, as Japan has announced that it might increase its military budget, and China is now apparently is also creating more stockpiles on its weapons? So what's the position of India? Are you afraid that ASEAN might be dragged into this war game?
Well, I think, when these situations like this arise, again, I go back to what I said earlier. It's very important to resolve these issues in a peaceful manner through negotiations. And we definitely hope, as far as India is concerned, that there would be, the negotiations would be taken forward. Already, special envoys have been exchanged and there's been talk already to resolve this issue in a peaceful manner. And that should be taken forward because there's no alternative to that. After all, if escalation has no end and Negotiations are the only solution. So therefore, that is our hope for the future.
But in the meantime, they are building up more arms, or having more stockpiles.
Well, I think it's too early to say, to reach that conclusion. Perhaps, in the heat of the moment, many people issue statements, and there is always a war of words, etc. But we certainly hope that this solution would be found, and there would be a peaceful solution to the issue.
ผมถามท่านทูตว่าท่านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับซินโจอาเบะจะมาเยือนไทยวันพฤหัสนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอาเซียนทัวร์นะครับเพราะว่าจะมาเยี่ยมเยือนที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ที่อินโดนีเซียด้วยดูก่อนหน้านี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่น ก็ได้เยือน อย่างประเทศอย่างสิงคโปร์นะครับฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็ออสเตรเลียไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็มาเยือนพม่าก็คือดูเหมือนว่าขณะนี้ญี่ปุ่นเนี่ยบุกหนักนะครับทางด้านการทูตทางนโยบายการต่างประเทศเพื่อจะดึงเอา ภูมิภาคอาเซียนนี่ครับคล้ายๆว่าเป็นพวกด้วยและในขณะเดียวกันญี่ปุ่นขณะนี้ก็มีปัญหากับจีนนะครับแล้วก็มีการประกาศนโยบายว่าอาจจะเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารแล้วก็ถามท่านทูตว่าเป็นห่วงไหมเกี่ยวกับเรื่องที่ประเทศเหล่านี้อาจจะต้อง มีการสะสมอาวุธกันมากขึ้นและอาเซียนอาจจะถูกดึงเข้าไปหรือเปล่าในความขัดแย้งของมหาอำนาจแล้วก็ท่านทูตก็ตอบว่าก็คิดว่า ปัญหาอะไรต่างๆที่ความขัดแย้งก็ต้องแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีท่านทูตคาดหวังว่าจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับและพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงอย่างสันติวิธีมีการแลกเปลี่ยนนะครับทางด้านการทูตกันอยู่แล้วหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในการที่จะเจรจานะครับแล้วก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ บางฝ่ายอาจจะมีอารมณ์นะครับอาจจะมีอารมณ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยท่านทูตก็คิดว่าก็ทุกอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะตกลงกันได้แล้วก็มันคงไม่ได้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าจะมีการสะสมอาวุธอะไรกันในภูมิภาคนี้อย่างมีนัยสำคัญครับ
ครับโดยสรุปถ้ากลับมาเรื่องของเรื่อง การเจรจาเขตการค้าเสรีระหว่างไทยอินเดียนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านทูตก็บอกว่าคาดหวังว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะสรุปกันได้ภายในปีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นคงจะเป็นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากประเด็นของความมั่นคงในภูมิภาคทะเลจีนใต้และอาเซียนวันนี้รายการ
ครับ
Business Talk ก็หมดเวลาลงแล้วผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ